สวัสดีค่ะ Mixpop we are
MXFRUIT
ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็ว ฮัลโหลทุกคน เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่
พี่เลยเหรอ
พี่เลยเหรอตัวเองพี่สุดมาก
เอาก็อาจจะแบบแต่งตัวลุกๆใสๆ
เฮ้ยพี่เขาก็ใสๆปะแก
มาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
มา
เคลลิ มาเคลลุก มิเคล่า อ๋อถูกแล้ว สวัสดีค่ะมิเคล่า MXFRUIT ค่ะ ค่ะเนี่ย
ไหนอะ
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ไหนๆคนแรกก็มีกิมมงกิมมิกนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ไม่ใช่ขนมไทยนะคะ
เอ้า
และนี่ก็ไม่ใช่ขนมโตเกียวเหมือนกัน
ขนมอะไรน่ากินสุดอะ
ขนมจีนค่ะ
ขนมแบบหลากหลายทวีป
ใช่
เพราะเราคือวง international
โอเค ค่ะ นี่ไม่ใช่ขนมไม่ใช่
แย่งสกิปเพื่อนอีกละ
คุณคิดมุกมาปะเนี่ย ไม่ได้คิดเมื่อกี้ยืม สวัสดีค่ะ Mixpop Skawduan ค่ะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
มีมุกโหคุณเล่นเอาง่ายนะเนี่ย
งั้นคุณง่าย
แต่ผมง่ายด้วย
สวัสดีค่ะ oppapech ค่ะ ไม่มีมุก แต่มี IG TikTok X แล้วก็ YouTube ชื่อ oppapech เหมือนกันนะคะ ติดตามได้นะคะชอบแต่งตัวสวยมากเมื่อวานหนูผมสีทองอยู่ตอนนี้หนูผมสีแดงแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นไหวมาก
เรามา Mixpop ทั้งที่อะเนาะ
But we are not twinning anymore อ่ะ
ก็ดีแล้วอ่ะโหเชลไม่อยาก twinning หรอกเออแล้วมาแนะนำตัวก่อนเชลยังไม่กลับ ยังเหลืออีกตั้งหลายเพลงนะคะทุกคนรอฟังอยู่
Alright. Bonjour Mixpop, je m'appelle Rochel.
ไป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 เดี๋ยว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  stop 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 เออ bonjour อะไร comment allez-vous อะไรนะ
Arrête. No stop. Arrête.
อ่ะฮะ
Arrête.
แล้วทำไม why you speak français อ่ะ
แล้วทำไมอ่ะอ๋อ
คุณแปลภาษาเหรอเพื่อนอ๋อ โอเค เข้าใจ พอดีว่าเราเป็นลูกครึ่ง
ฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย แค่นิดนึงเชลแทบจะไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่เป็น MXFRUIT เลย because พูดไม่เป็น
ซึ่งประโยคเนี้ยก็ฝึกอยู่เป็นนานนับปีนะคะเนี่ยเอามาพูดที่นี่ที่เดียวเลยเนี่ย
เออ
บอกว่าจะเป็นทุยงมากเลย
อ่ะขอเมื่อกี้แนะนำตัวภาษาฝรั่งเศสแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ขอภาษาไทยอีกทีหนึ่งดัง ๆ แล้วทุกคนตบมือเฮ้เลยนะ
โอเค
โอเค
เตรียมตัวตบมือนะคะ
อ่ะเราเล่นใหญ่
โอเค
เราเล่นใหญ่ทุกคนจะเล่นใหญ่ตามเราไป อ่ะหลบหลบหลบนี่นี่ไป โอเค
สวัสดีค่ะ Mixpop เมื่อกี้นี้จะแบบสวัสดีค่ะ MXFRUIT
โอ้พี่
อ่ะอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะ Mixpop Rochel ค่ะ
ขอบคุณพี่แบร์ค่ะ ไปนะคะแล้วก็เต้นกันต่อค่ะเรา
โอ้โห
Skawduan กัน